สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจันน่าก็จะมารีวิวของเล่นของแฮมสเตอร์ค่ะนี่ค่ะ แผ่นเย็นนะคะ ซื้อมานานมากแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะคะนี่ อันนี้ยี่ห้ออลิสอีกแล้วค่ะนี่ แผ่นเย็นช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนพอดีเลยนะคะเนี่ยจาน่าก็เลยกลัวว่ามอคค่าเนี่ยเขาจะร้อนหรือเปล่าไงแล้วก็เลยให้แผ่นเย็นเขาไปค่ะนี่สำหรับบ้าน Adventure Land โดยเฉพาะเลยนะคะนี่อันนี้ เปิดมาดูเลยค่ะ นี่อ๋อนี่น่ารักมากเลยเป็นลายแฮมสเตอร์ค่ะนี่ เป็นแผ่นเย็นค่ะก็เย็นนะเขาก็คล้ายๆกับแบบเป็นเหมือนเหล็กๆอะค่ะก็จะเย็นอยู่นิดนึงนะคะเขาก็จะมีลักษณะเป็นแผ่นรูปร่างสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะเขาก็จะทำมาให้พอดีกับบ้านของ Adventure Land นะคะนี่ค่ะนี่ เห็นไหมฐานเขาจะเป็นสามเหลี่ยมค่ะนี่ ค่ะนี่เดี๋ยวตาน่าก็จะใส่ให้ดูนะคะนี่แล้วก็ถอดฝาเขาออกมาค่ะนี่ แล้วก็ใส่ลงไปนี่เห็นไหมคะพอดีเลยนี่แล้วเราก็ลองให้มอคค่าเข้าไปอยู่เลยค่ะ นี่ชึบ เอามอคค่ามาเร็วนี่เดี๋ยวเราจะปล่อยมอคค่าออกมานะคะ เนี่ยมอคค่าอย่าหนีสิลงมาเร็ว หลังคาบ้านเธอเอง นี่เข้าไปเร็วในบ้านนี้มีแผ่นเย็นอยู่ เข้าไปเร็ว จำกลิ่นตัวเองไม่ได้อีก เฮ้ยมอคค่าเข้าไปแล้วเป็นไงเย็นหรือเปล่า มอคค่าไม่กล้าเข้าเลยอะค่ะ เอามอคค่าเข้าไปแล้วเป็นไงเย็นไหม เย็นไหมอะ น่าจะเย็นนะ ไหนมอคค่า จะได้เพิ่มความอบอุ่นไปด้วยทั้งเย็นและอบอุ่นมอคค่าเชือกที่แกชอบไงค่ะนี่ก็คือเชือกพัสดุนะคะจาน่าเอามาตัดเป็นสั้นๆค่ะเพราะว่ามอคค่าเนี่ยเขาชอบมากเลยนะคะมอคค่าเขาใช้เอาไปทำรังค่ะนี่ เอามอคค่าออกมาเลยนี่มาเลยมาเลย มาเร็วนี่เชือกเล่นเปล่า นี่เป็นไงเป็นไง นี่ไง อ้าวมอคค่ามานี่ เชือก เอ๊ะ <laughs> มอคค่า อ้าวกินอะไรเข้าไปอ่ะ เอ้ยค่ะนี่จาน่าก็ให้มอคค่าเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะนี่ จาน่าก็เอาแผ่นเย็นใส่เข้าไปแล้วค่ะนี่มอคค่าเขาก็ชอบมากเลยนะคะ ค่ะนี่จาน่าก็เอาสมบัติของมอคค่าออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวดูกันค่ะว่ามอคค่าจะออกมาไหม นี่เอาบวบมาล่อ มอคค่า มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่อยู่ตรงนี้ <laughs> เดินออกมาด้วย นี่กินแล้วกินแล้ว นี่มอคค่าอร่อยไหม มอคค่ากำลังสนุกกับการกินบวบอยู่ค่ะ เพื่อนๆดูสิคะมอคค่ากินใหญ่เลยค่ะ มอคค่าก็ไม่ได้กินบวบมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่หน้าไม่ได้ให้เลยค่ะ นี่ ไงมอคค่าอร่อยไหม หืม มอคค่าคานแล้วนะคะ นี่พื้นลื่นนะคะเนี่ยมอคค่าก็เลยแบบดูลื่นๆอ้าวเข้าบ้านไปแล้ว
น้องๆครับ อย่าลืมกด Subscribe พี่จาน่าด้วยนะครับ